สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย SUMITOMO SH สองหนึ่งศูนย์ F หก อ้าวฝนตกพี่น้อง <laughs> เจอกับอิสุเดก้าสองหนึ่งศูนย์ เออขาร็อกขาเหยียบ รถขุดขนาด ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งครับ เอฟ หก มาแคน SUMITOMO SH สองหนึ่งศูนย์ นี่ถือว่าตัวท็อปนะครับ อ่ะ ห้าฟัน ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรครับ บักเกส ต้องการหน้าดินไป โอ้ดินสวยครับดินสวยทรายสวย โอ้ เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ เอ้า สองหนึ่งศูนย์พี่น้อง ไหวไหม ฝนตกพี่น้อง อ้าว อ้าว โอ้ มา มาที่เดิม ดันให้หน่อยครับ เอฟ หก โอเคครับผ่าน เออ ฝนลงครับฝนลง SUMITOMO เอฟ หก มาช่วยสิบล้อครับ เพราะว่า ฟรีล้อฟรีเจอเลนพี่น้อง เดี๋ยวดันให้ครับ อิสุเดก้า โอ้ เอฟ หก ดันให้ครับ ค่อนข้างลำบากเพราะว่า ฝนตกครับฝนตกเมื่อคืน เลยมาวิ่งตอนบ่าย อ่ะตั้ง ตั้งลังขุดนะพี่น้องตั้งลำขุด สำหรับ เอฟ หก โอ้เปิดบ่อประมาณหนึ่งไร่สวยมากครับ Isuzu ซี เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ สี่สูบเทอร์โบคอมมอนเรลอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ รีดมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดตัวครับ วัดรอบเครื่องก็ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที อ่ะ ตักใส่อีซูเดก้า สิบล้อสองเพลา เครื่องยนต์นั้น ผ่านมาตรฐานนะครับหรือว่าควบคุมมลพิษ เทียร์สองพี่น้อง ปุงกีนี่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรนะเคยพูดผิดนะพี่น้อง <laughs> เคยบอกพี่น้องว่า ศูนย์จุดเก้าสาม บอแมนครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เด้อ นะ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ปั๊มก็คาวาซากิ เค สาม วี แหละครับ ช่วงล่างไบเทค แปดสิบ เซนโรลเลอร์ เจ็ด ตัวแล้วก็โรลเลอร์รองรับโซ่อีกสอง เปิดบอได้สวยงามครับ หน้าดินสองเมตร ยังสวย จัดจำหน่ายโดยลีดเวย์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ SUMITOMO คอเซ็นเตอร์ก็ หนึ่งสี่หกสองพี่น้องโทรไปเลย นะครับเครื่องยนต์สี่สูบอิซูซุ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในแล้วก็เสริมด้วยแผ่นเหล็กและสามแฉก ค่อนข้างประหยัดครับ หรือว่า SUMITOMO นั้น ผลิตหรือว่าประกอบที่อินโดนีเซีย ดูแลโดยญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็มีขีดหกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ สามล้านมีทอน นะครับส่วนราคาก็ลองไปคุยเอา อ๋อ จะไหวไหมฝนตกเมื่อคืนนะพี่น้องจะมีน้ำแฉะๆแล้วก็มี เลนนิดๆ ไปแล้วครับ นี่เป็น เอฟ หก ถือว่าตัวท็อปเลย ดูผลงานของเขาครับ ที่จริงถ้าฝนไม่ตกก็จะได้ดีมากครับเมื่อคืน แต่ว่าตกหนักก็ดีครับ จะได้ดินดำน้ำชุ่มนะหญ้าหญ้าขึ้นเห็ดออก ต้นไม้ก็จะเขียวขจีแซะดินออกจากท่อนไม้ที่เอามาวางไว้ครับ เวลาถอยหน้าเดินหลังก็จะมีเสียงดังนะครับ เสียงออดดัง เพื่อให้คนรู้ว่ามีเครื่องจักรนั้นอยู่ใกล้ๆนะจะได้วิ่งหนี ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้มีครับ แล้วก็แต่กล้องหลังไม่เห็นนะครับกล้องหลังไม่น่ามี <laughs> มาแคนนะครับมาแคนจะเป็นน่าจะเป็นเสือลายแถวอินโดนีเซียนะ สีนี่ออกจะกล้วยหอมนะ เอาร็อกครับร็อกร็อกไม่มีวันตายว่าซานพี่น้องเอ้ย ตั้งรับโดยร็อกกี้หรือว่าใส่กี่อุ้มนะครับ ซี เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ เครื่องยนต์กระหึ่มทีเดียวครับ ก็เรา tier สอง tier สามก็คือรักษาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่ารถขุดนั้นใช้เชื้อเพลิงดีเซลก็เผาไหม้วันหนึ่งก็หลายหลายลิตรนะครับ หลายร้อยลิตร อันเครื่องยนต์จะต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ถือว่าทางญี่ปุ่นแล้วก็ระบบทางอุตสาหกรรมนะครับ จะต้องตรวจสอบว่าโอเคไหมนะครับ เครื่องยนต์นั้นไม่ไม่เป็นไม่เป็นมลภาวะเป็นพิษนะพี่น้องนะครับ ไม่เป็นควันดำหรือว่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เยอะนะครับ ถ้าเผาไหม้ไม่สะอาดไม่หมดจดก็จะอ่าเป็นโลกจะร้อนขึ้นนะพูดง่ายๆพี่น้อง โอ้ ไม่แน่ใจใส่กี่ตักตอนนี้ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าถ้าสนใจ ก็สอบถามลีดเวย์ได้ครับนะ call center ทุกวันน่าจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็น หนึ่งสี่หกสอง น่าจะใช่ครับ เอา พี่ร็อก ร็อกไม่มีวันตายไปแล้วครับ ร็อกในตำนาน เจอทางหนืดทางชันครับอ่ะ สองเพลาพี่น้องมีควันขาวนิดๆ ตามสไตล์ของรถมีอายุครับ โอ้ โอ้สบายมากครับ อ่ะไม่เป็นไร ขึ้นบ่อไปแล้วเรามาดู พี่โมกันดีกว่า ปัจจุบันก็ถือว่า ลีดเวย์ก็ ขายดีนะครับสำหรับรถขุดไม่ว่าจะร้อยสามหรือว่าสองหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็จะมี รถ รถบดนะครับ รถบดถนนโบแม็ก แล้วก็มีบ๊อบแคทนะครับรถขุดขนาดเล็ก เจ จี เอ็ม รถ คีบล้อยางนะครับ ที่คีบเกี่ยวกับ ยางพาราต้นยางพาราและยูคาลิปตัสนะครับ ก็ให้ ก็จำหน่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีรถโม้ปูนซานี่ครับนะ ซานี่รถโม้ปูนนะ ทั้งหมดห้าแบรนด์ด้วยกันมีรถปูยางครับรถปูยางก็ มีหลายขนาดให้เลือกครับไม่ว่าจะเป็นปูยาง ขนาด หกเมตรเจ็ดเมตรครึ่งนะครับ เอช เอ หกสิบ ซี นะครับ หรือว่าจะเป็นเก้าสิบนะครับ มีเหมือนกันนะ ก็ลองไปสอบถามกับ หนึ่งสี่หกสองครับ call center นะครับหรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ อ่ะ สิบสองนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ ก็พูดง่ายๆ ใช้เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ <laughs> ญี่ปุ่น ปั๊มญี่ปุ่น ตัวเดินญี่ปุ่นเอลโกสวิงญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าโรงงานนั้นอยู่ที่อินโดนีเซีย สนใจก็ ถือว่าเป็นรถ ที่มีความประหยัดและมีความเร็วสูงครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ <laughs>